สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับ เดี๋ยวสำหรับในคลิปนี้เราจะมาคุยเกี่ยวกับการอัปเดตใหญ่นั่นเองว่าจะมีอะไรมาบ้าง โดยผมจะแยกเป็นสองกรณีนะ หนึ่ง คือสิ่งที่จะต้องทำก่อนที่จะอัพนะครับ สอง หลังอัพมีอะไรมาใหม่บ้าง โดยไอ้ข้อที่สองเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาจากข้อมูลอันเก่า ซึ่งประมาณเดือนหกเดือนที่แล้วครับ ช่วงที่มีน้องพยูน ย้ำหกเดือนที่แล้วก็คือเดือนมีนานั่นแหละ โดยผมเอาคลิปของผมมาดูเองนั่นแหละว่าเอ้ยอัปเดตใหม่มันมีอะไรมาบ้างแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเหลากันในคลิปนี้ดีกว่า แต่ว่าจะเป็นแค่ข้อมูลของเก่านะ แล้วเอามาเปรียบเทียบกับของใหม่ว่าจะคล้ายกันหรือเปล่าค่อยว่ากัน เอาละประเด็นแรกก่อนครับ อันนี้มาที่หน้าจอก่อน ก่อนที่จะอัปเดตคุณต้องทำอะไรบ้าง ยกตัวอย่าง ไอ ดี ของตัวเองนะครับ เช่นมาที่ตรงนี้ มาที่ลิงก์ข้อมูลหรือว่าเชื่อมต่อข้อมูลนั่นแหละครับ อันนี้คือสิ่งที่คุณจะต้องทำเป็นอันดับแรกเลย ถ้าใครยังไม่ผูก ผูกด้วยนะ โอเคป่ะใครไม่ผูกผูกให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยหลังจากอัปเดตแล้วแม่งเข้าไม่ได้นะ โอเคไหม ผมเลยอยากย้ำตรงนี้ว่าใครยังไม่ผูกก็ผูกให้เรียบร้อยก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ ส่วนถ้าใครไม่อยากผูกนะคำแนะนำคือโอนย้ายข้อมูลตรงนี้เอาไว้ แต่การโอนย้ายคุณจะต้องยกเลิกการผูกก่อน ถ้าไม่ยกเลิกมันจะโอนย้ายไม่ได้นะครับ โอเคไหมอ่า มีอยู่สองกรณีนะ หนึ่ง ถ้าไม่ผูกก็สองโอนย้ายข้อมูลไว้ก่อน ไปใส่รหัสรอไว้อะเช่นอาจจะเป็น เลขหนึ่งถึงสิบ หนึ่งถึงศูนย์ หนึ่งถึงเก้า หรือจะเป็น เอ เอ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็ได้ ตั้งไปเลยนะครับ กันพลาด กันพลาดนะ แต่ผูกแล้วไม่ต้องสนใจมาก เพราะยังไงคุณก็ไม่มีปัญหาอย่างแน่นอน เหตุผลเพราะบางคนหลังจากที่พวกนี้อัปเดตแล้วเนี่ย บางคนอาจจะเข้า ไอ ดี ไม่ได้ เช่นอาจจะแบบผูก Google เอ้ย ผูก Play Store แล้วมีปัญหาหรืออะไรก็ว่ากันไปนะ ส่วน iOS จะไม่ค่อยมีปัญหาตรงนี้อยู่แล้ว จะมีแค่ Android นะครับ ส่วนก็คำแนะนำผูกไว้อะคือจบ อันนี้คือข้อแรก มาข้อที่สองครับ ก็คือว่าในส่วนของการอัปเดตมันจะอัพอะไรบ้าง โดยเบื้องต้นเนี่ยตัวเกมได้บอกมาแล้วนะว่า ด่านใหม่ครับ อันนี้เป็นด่านใหม่แบบแนวกิจกรรมนะ หรือเรียกง่ายๆว่าดึงธงนั่นแหละ แต่ว่าเป็นด่าน Thriller Bark ซึ่งอย่างก่อนหน้านี้มีด่านของซาวันดี้ นั่นแหละที่เป็นอันใหม่อ่ะ อันนี้เป็น Thriller Bark ครับ ซึ่งธงทั้งหมดเนี่ยจะมีแบบตามนี้เลยฮะ มันมีสอง สองชั้นเนาะ ชั้นบนกับชั้นล่างครับ ก็ไปแย่งๆกันเอาแล้วกัน แน่นอนว่าอันนี้น่าจะเป็นกิจกรรมใหม่ที่จะมาพรุ่งนี้หลังจากอัปเดตเนาะ ซึ่งในวันนี้คุณดูว่ามันหมดพรุ่งนี้เที่ยงพอดีเป๊ะเลย ดังนั้นเป็นไปได้สูงสุดๆนะครับ ตัวเกมหลังอัปเดตก็จะ เอาด่านนี้เข้ามาเป็นอีเวนต์โดยทันที และเดี๋ยวมีคนถามว่าปิดกี่ชั่วโมงนะครับ โดยเบื้องต้นก็คือ สิบเอ็ดโมงถึง ห้าโมงเย็น หรือเอาง่ายๆติดตามในไลน์กลุ่มก็ได้เปิดแล้วเดี๋ยวมันก็บอกกันอยู่แล้วล่ะ ก็เวลาดูคร่าวๆ สี่ถึงหกโมงเย็นแล้วกัน ประมาณนี้ ยังไงก็ไม่เกินนะ ส่วนใหญ่เกมมันไม่มีเลื่อน ไม่มีโลกเลื่อนนะ ประมาณนี้ ไม่รอดไม่รอด ยังไงก็เปิด แล้วก็ในส่วนของที่ผมคิดไว้ว่ามันน่าจะอัพเพิ่มเติมนะฮะ ก็อันนี้คือเมื่อกี้คือข้อมูลหลุด แต่อันเนี้ยเป็นข้อมูลของเก่า ซึ่งผมเอามาเปรียบเทียบให้ ในส่วนของอันเนี้ยเรียกว่าเป็นเศษ แรงอ่ะเศษแรงจากปกติห้าสิบเศษมันจะได้อยู่ที่เจ็ดสิบห้าเศษนะครับแล้วก็ได้เพชรเพิ่มมาด้วยอันนี้คืออย่างแรกที่เป็นไปได้ที่มันจะได้แต่ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่านะอันนี้ผมเทียบจากข้อมูลเก่าเฉยๆนะถ้าไม่ได้ก็ช่างหัวมันเนาะอันดับต่อมานะครับก็คือในส่วนของเป็นกิจกรรมข้าวปั้นครับซึ่งมันอาจจะไม่ได้เป็นข้าวปั้นนะมันอาจจะเป็นอย่างอื่นอาจจะเป็นแท่งเหลืองก็ได้งงอ่ะเป็นแท่งเหลืองลงอีเวนต์เสร็จหลังออกจากอีเวนต์คุณก็จะได้อันนี้มาเพื่อเอาไปแลกของซึ่งของเนี่ย ตอนนั้นมีน้องพยูนมาใหม่หกเดือนที่แล้วนะเป็นไปได้ไหมว่าตอนนี้อาจจะมีตัวละครมาใหม่ก็ได้ซึ่งเป็น map Thriller Bark งงว่า map Thriller Bark ใครนะ ก็จะมาใครนะ อะไรเงี้ยเฮ้ยตัวยักษ์ปะวะหรือเปล่าหรือเปล่านะอันนี้ไม่รู้แต่อาจจะมาเป็นสามดาวก็ได้ซึ่งส่วนใหญ่อัพ patch เนี่ยมันจะมีตัวละครใหม่มาแต่ส่วนใหญ่จะเป็นสามดาว นะครับถามว่าดีไหมดีสิครับสามดาวโคตรดีเลยครับ <laughs> ทำไมหรอก็เพราะว่า เอาแค่สองกับสามดาวตอนเนี้ย มันจะสุดอยู่ที่อันนี้รวมถึงเอ่อซาไกเลยนะซาไกที่เป็นลงหีบอะ จะได้อยู่หนึ่งร้อยสาม overboost แต่ว่าถ้ามีในส่วนของตัวใหม่มาอีกตัวหนึ่งก็จะได้อยู่หนึ่งร้อยห้ามันจะเพิ่มมาอีกสองอ่ะงงป่ะเออมันเลยแบบสำคัญนะอย่าลืมนะครับแล้วก็อาจจะมีเหรียญอีเวนต์มาใหม่ด้วยเช่นเดียวกันอาจจะมาแทรกเลยก็อันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่มันจะ อัพในอนาคตนะครับส่วนที่เหลือก็น่าจะเป็นแบบ ปรับบั๊กนู่นนี่นั่นมันก็ไม่ไม่ค่อยจะเห็นผลอะไรอยู่แล้วเอาแค่ว่าหลักๆมันอัปเดตประมาณนี้แล้วกันในการอัป patch ใหญ่แล้วเดี๋ยวน่าจะมีอะไรแบบ หลังจากนี้ไหม ก็ rerun ครับ อี เอ็กซ์ ไม่รอดครับเหตุผลเพราะว่า ลองดูตัวตู้ของโรเจอร์ครับ จะหมดอยู่แล้วนะครับเนี่ยหมดพรุ่งนี้นะครับหมายความว่าตัวเกมเนี่ยมันคำนวณมาแล้วล่ะว่าเดี๋ยวหลังจากอัปเดตน่าจะมีตัวละคร rerun ย้ำ rerun แต่ว่าทีนี้เพิ่มเติมที่ผมสงสัยอันนี้คือแค่คาดการณ์ของตัวเองนะ เหตุผลเป็นดังนี้ Thriller Bark ตัวอะไรมาวะ <laughs> งงอ่ะคือกูนึกภาพไม่ออกมึงมาโซน Thriller Bark ใครวะกูนึกไม่ออกจริงตอนนี้ตอนนี้คือนึกไม่ออกเลย โมเลียเหรอก็มาร่างนั้นไปแล้ว ไนท์แมร์ก็มาแล้ว ใครวะ นึกไม่ออกจริงๆนะเออตัว rerun อ่ะมันไม่มี Thriller Bark นะหรือว่า rerun จะเป็นคุมะนะ ที่มาตอนหลัง ก็ไม่รู้เนาะอันนี้คือตอบโดยไม่รู้แค่คาดเดานะหรืออาจจะไม่มีอะไรเลยก็ได้เป็นแค่ rerun อีกสามตัวที่ยังไม่มาหนึ่งเซตโต้สองแม่ใหญ่วิ่งนะครับแล้วก็ สามไคโดโลอาจจะมี rerun มาสามตัวนั้นเลยก็ได้ซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้คำตอบอะไรทั้งนั้นเป็นการคาดการณ์เล่นๆและกันนะครับอ่ะที่เหลือก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาดูเนาะเอาง่ายๆว่าสักหกโมงเย็นเข้าเกมเผื่อมีคนถามเปิดกี่โมงหกโมงเย็นมึงเข้าอ่ะจบแค่นั้นก่อนอ่าสิบโมงหรือสิบเอ็ดโมงก็เล่นให้เสร็จสี่รอบกันพลาดไว้นะฮะไม่งั้นคุณจะเสียผลประโยชน์โดยใช่เหตุนั่นเองอ่ะคลิปนี้ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันและขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับที่อัปเดตช้าเหตุผลคือ ผมคิดว่ามันจะต้องอัปเดตข้อมูลอะไรมาบางอย่าง ซึ่งอัพจริงๆด้วย <laughs> ครับ อัพจริงๆด้วยก็คือในส่วนของด่านที่ผมบอกด่านทีโร่พาร์คก็แหละ ส่วนตัวคิดว่ามันต้องอัพก็เลยยังไม่ทำคลิป สุดท้ายพอมันอัพก็เลยทำคลิปมาบอกเลยทันที เพราะเวลาทุกอย่างครบนะก่อนหนึ่งวันหวังว่าจะไม่มีปัญหากันเนาะ และตอนนี้ผมก็ได้สร้างอีกช่องหนึ่งขึ้นมาแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description ส่วนช่องนี้จะเป็นเกี่ยวกับในการเล่นล้วนๆแบบไม่มีการพูดคุยคือ gameplay ล้วนๆนั่นเอง หากใครต้องการที่จะเห็นผมเล่นตัวละครไหนเล่นตัวอะไรสามารถขอได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลงที่ช่องนู้นให้ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตาม